เฮ้ย เอาบอกเฮลิคอปเตอร์มันจะมาเนี่ย เออ ก็รู้นะคุณ เวลาตอบมาตอนนี้เฮลิคอปเตอร์ยังไม่มา ไปตรงนั้นนะจ๊ะโอ้ย นี่อย่างเมาต้องไปรับคนส่งหนุ่มตายเนี่ย โอ้ย กี่ทุ่มแล้วเนี่ย โอ้ย1 ทุ่ม 8 โมงทุ่มแล้ว โอ้ย ปิดไฟแลนด์ เยอะว้าว ไปแล้ว ขึ้น ขึ้น รีบไปรับคนบ้า ที่เขาเรียกว่าเทเลทับบี้การเดียนหมา ว้าว โอ้ยรับนานเกิน โอ้ ทำไมนี่อย่างเงี้ย โอ้ยรถขยับไม่ขับไม่เป็นเลย หัวหน้าสั่งขับไม่เป็น โอ้ย โอ้ยถึงเนี่ยเนี่ยมันยังไม่ถึงเลย นี่เขาเรียกว่าเทเลทับบี้การเดียนลงอีกหน่อย แล้วจะมีคนมารับหมุน วาง ตวง อีแตก ทำไมมันนานจังเลย นี่เต็มหมดเลยถึงยังเนี่ยอ้าถึงแล้วเห็นสีเหลืองสีเขียว นี่ไงจอดตรงนั้นก่อนเอียดเอียดเอียด เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์หมา โอ้ย นี่ไงถึง เฮ้ยถึงดีพอดีแป๊บ แป๊บนึงเลยว้าวเวียว เออไม่นะไม่นะไม่นะ รถจะ
ไม่ได้
คุยให้หมดเลย ทำไมเครื่องมันขับยากจัง ว่าผมทำเครื่องที่แตก เอ้ยเฮลิคอปเตอร์มาแล้ว เฮลิคอปเตอร์มา มาเลยจอดตรงนี้จอดตรงนี้ จอดตรงนี้เลย อุ้ย ถึงแล้วโว้ย
ไปอยู่กับป้าตูสักเดือนนะลูก
เฮ้ยพวกแกรีบไปได้แล้วโว้ย เอ้ยรีบไปรีบไปจะมาเล่นกันตรงนี้โว้ย รีบ
เมื่อก่อนไม่ขึ้นอย่างนี้นี่
รีบไปแล้วถือปืนออกมาซะไม่มีปืนครับผมไม่มีปืนเฮ้ยทำไมไม่เตรียมปืนมาที่แรกพ่อผมลืมเลยครับเนี่ยโอ้ย ทำไมที่นี่มันหนังดีจัง ขึ้นมา ใครขึ้นมายังขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วโอเคแล้วไปแล้ว3 2 1ว้าว เนี่ยผมขับรถจากเฮลิคอปเตอร์ยาว เฮ้ย ตายให้หมด ตายให้หมดสิเฮ้ย ตาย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 ให้หมดซะ ตายกันครับคลิปแล้วมาคลิปเลย ว้าว ว้าว อ้าว ขี้แตกอีขี้แตก ว้าย บ๊ายบายขี้แตก